เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องของ ขอไปครับช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับไปพูดคุยกันเรื่องของธุรกิจที่จะรองรับวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่นะครับมีอยู่สิบประเภทด้วยกันคืออะไรบ้างเดี๋ยวพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็น ประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบ box set จากธนาคารออมสินเป็น box set ไดอารี่นะครับเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมา จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะครับถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจ ชื่อว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจและก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับ ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อชีวิตสุขสันต์นะครับซึ่งสามารถนำเอา เงินฝากในบัญชีธนาคารออมสินหรือว่าสลากออมสินเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นวงเงินสินเชื่อได้นะครับโดยธนาคารจะให้วงเงินสินเชื่อไม่เกินร้อยละเก้าสิบห้านะครับนี่เป็นข้อมูล ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อชีวิตสุขสันต์ซึ่งสามารถที่จะนำเอา เงินฝากในบัญชีเงินฝากของธนาคารหรือว่าสลากออมสินมาเปลี่ยนเป็นวงเงินสินเชื่อโดยจะให้วงเงินไม่เกินร้อยละเก้าสิบห้านะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อชีวิตสุขสันต์ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่ สามารถนำเอาเงินฝากในบัญชีหรือว่าสลากออมสินมาเปลี่ยนเป็นวงเงินสินเชื่อได้นะครับคำถามคือว่าวงเงินสินเชื่อที่ธนาคารออมสินให้ไว้เนี่ยเป็นจำนวนมีจะเป็นวงเงินสินเชื่อจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน ถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเป็นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับธนาคารออมสินขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเก้าเดือนนะครับซึ่งธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ต่อปีหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะเท่ากับร้อยละ สองจุดศูนย์ศูนย์ ต่อปีนะครับซึ่งการจ่ายดอกเบี้ยจะจ่ายให้เมื่อฝากจนครบกำหนดเก้าเดือนแล้วนะครับ ส่วนการเปิดบัญชีสามารถเปิดบัญชีขั้นต่ำได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปแล้วก็ไม่ฝากเพิ่มอีกครั้งละไม่เกิน หนึ่งพัน บาทครั้งละ หนึ่งพัน บาทนะครับขออภัย ส่วนผู้ที่จะฝากจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่าเป็นนิติบุคคลก็ได้ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็ไม่ต้องเสียภาษีนะครับสนใจก็สามารถฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ถ้าต้องการข้อมูลหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะติดต่อโดยตรงที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ก็ได้เช่นกันนะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมเงินออมมั่นคงออมกับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ วันนี้ครับวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับนายสิทธิกร ดิเรกสุนทรกรรมการและผู้จัดการทั่วไปบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย นายจตุรงค์สุริยาสสินรองผู้ว่าการธุรกิจการไฟฟ้านครหลวงได้มีการร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า เอ็ม โอ ยู ในการที่จะยกระดับธุรกิจด้วยการใช้พลังงานสะอาดและเพิ่มประสิทธิภาพด้านพลังงานของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับโดยมีการลงนามกันที่การไฟฟ้านครหลวงสำนักงานใหญ่คลองเตยนะครับ สำหรับความร่วมมือในครั้งนี้ทางบสยก็จะให้การสนับสนุนความรู้ด้านการเงินเพื่อการลงทุนและการเข้าถึงสินเชื่อและการใช้กลไกค้ำประกันบสยส่วนการค้ำประกันสินเชื่อล่าสุดบสยก็มีโครงการที่ชื่อว่าโครงการ Smart Green นะครับเป็นโครงการที่อยู่ภายใต้ การค้ำประกันสินเชื่อ พี จี เอส สิบเอ็ด นะครับบสย เอส เอ็ม อี ยั่งยืนค้ำประกันได้วงเงินสูงสุดรายละไม่เกิน สี่สิบ ล้านบาทนะครับสำหรับท่านที่ต้องการปรับเปลี่ยนธุรกิจสู่พลังงานสะอาดยกระดับองค์กรและต้องการสินเชื่อและค้ำประกันสินเชื่อเพิ่ม เพื่อขอ สินเชื่อเพื่อเพิ่มเพื่อนนะครับเพื่อขอรับคำปรึกษากับบสยก็ติดต่อได้ที่ ไลน์ at ที ซี จี first นะครับ บ่ายวันนี้ครับ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับพร้อมด้วยนางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและนายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้ร่วมเป็นประธานในพิธีลงนามสัญญาร่วมลงทุนในโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงจากบางขุนนนท์ถึงมีนบุรีหรือว่าสุวินทวงศ์นะครับโดยเป็นการลงนามระหว่างการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมกับบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า บี อี เอ็ม นะครับโดยมีผู้บริหารของกระทรวงคมนาคม ของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยและก็ของ บี อี เอ็ม ร่วมเป็นสักขีพยานที่ห้องประชุมชั้นสองห้องประชุมสองชั้นเก้าอาคารหนึ่งการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับ สำหรับโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงจากบางขุนนนท์ถึงมีนบุรีหรือว่าสุวินทวงศ์นั้นจะมีแนวเส้นทางเชื่อมระหว่างกรุงเทพฝั่งตะวันออกกับกรุงเทพฝั่งตะวันตกโดยมีระยะทางรวมทั้งสิ้น สามสิบห้า กิโลเมตรกับอีก เก้าร้อย เมตรนะครับแบ่งเป็นสองส่วนคือส่วนตะวันออกและก็ส่วนตะวันตกส่วนตะวันออกจะเริ่มจากศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยไปจนถึงสถานีมีนบุรีหรือว่าสุวินทวงศ์นะครับระยะทางรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง กิโลเมตรกับอีก ห้าร้อย เมตร โดยมีจำนวนสถานีให้บริการทั้งหมด สิบเจ็ด สถานีนะครับและแบ่งเป็นสถานีใต้ดิน สิบ สถานีแล้วก็เป็นสถานียกระดับอีก เจ็ด สถานีด้วยกัน ส่วนฝั่งตะวันออกนะครับก็จะเริ่มจากศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงบางขุนนนท์นะครับมีระยะทางรวมทั้งสิ้น สิบสาม กิโลเมตรกับอีก สี่ร้อย เมตรโดยมีสถานีให้บริการทั้งหมด สิบเอ็ด สถานีเป็นสถานีใต้ดินตลอดทั้งสายนะครับซึ่งในเบื้องต้นเนี่ย จะมีแผนเปิดให้บริการเฉพาะโครงการส่วนตะวันออกก่อนนะครับในเดือนกรกฎาคมในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วหลังจากนั้นจะเปิดให้บริการตลอดทั้งเส้นทางตั้งแต่ฝั่งตะวันออกไปจนถึงฝั่งตะวันตกนะครับในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพกระทรวงคมนาคมนะครับขอยกเว้นการจัดเก็บค่าผ่านทางในเดือนกรกฎาคมเป็นเวลาสามวันด้วยกันนะครับ ในพื้นในเส้นทางสามเส้นทางนะครับประกอบไปด้วยทางพิเศษเฉลิมมหานครหรือว่าทางด่วนขั้นที่หนึ่งทางพิเศษศรีรัตน์หรือว่าทางด่วนขั้นที่สองทางพิเศษอุดรรัตยาหรือว่าทางด่วนบางปะอินปากเกร็ดนะครับโดยจะดำเนินการงดจัดเก็บในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเนื่องจากเป็นวันอาสาฬหบูชา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเนื่องจากเป็นวันเข้าพรรษาและก็วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเนื่องจากเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับโดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีไปจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับ เอาละครับช่วงนี้ช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับเรื่องราวของธุรกิจเพื่อรองรับวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่สิบประเภทด้วยกันเป็นอย่างไรบ้างพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วอาจสักครู่หนึ่งนะครับเรื่องนี้น่าสนใจคุณผู้ฟังครับเพราะว่าไลฟ์สไตล์อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะภาษาไทยก็คือวิถีชีวิตของคนในปัจจุบันจะไม่เหมือนกับคนในสมัยก่อนโดยเฉพาะคนที่อยู่ในสังคมเมืองนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยเข้ากรุงเทพเนี่ยลองมาใช้ชีวิตอยู่สักวันสองวันจะเห็นว่าวิถีมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับอ่ะตอนนี้คุณมงคลอยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณมงคลครับ
ครับ สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์แล้วก็ผู้ชมผู้ฟังรายการนะครับ
ครับ ครับ
วันวันนี้ก็ขออนุญาตนำสิ่งที่เราเรียกว่าธุรกิจติดเทรนด์ฮิตสิบลำดับแรกนะครับก็รับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้น่าสนใจมาก เพราะว่า กรมพัฒนาธุรกิจการค้าของกระทรวงพาณิชย์เนี่ย ได้นำงบการเงินประจำปีที่นิติบุคคลเนี่ยนะครับนำส่งให้กับกรม ซึ่งข้อมูลณวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย โดย นำธุรกิจที่ อยู่ในกลุ่มธุรกิจประเภทใดนะครับ แล้วก็มีการจัดตั้งเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างไร ก็มีรายได้ หกหก เทียบกับปี หกห้า ที่ผ่านมา ว่าเป็นอย่างไร ซึ่งก็เห็นชัดนะครับว่าอัตราการเพิ่มทั้งธุรกิจที่ตั้งใหม่ และรายได้ที่ วิเคราะห์ออกมาว่ายังดีอยู่และติดลำดับแล้วก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็เลยแยกออกมาเป็นสิบธุรกิจฮิตติดเทรนด์
ครับ
นะฮะ ผมขออนุญาตไปเร็วๆก่อนเพราะว่าเผื่อเผื่อเวลามีจำกัดนะครับ
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
คือธุรกิจที่หนึ่งเลยก็คือ ธุรกิจที่ผลิตแบตเตอรี่มอเตอร์ หรือธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้า และก็แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวโน้มใหม่ของโลกในปัจจุบัน อันที่สองก็แน่นอนนะครับ ก็คือธุรกิจท่องเที่ยวนะครับก็ อันที่สามที่ผ่านมานั้น เอ่อเป็นธุรกิจที่เราเรียกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับก็คง เราก็คงพบว่าเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกพื้นฐานที่ทุกบ้านต้องมี แล้วที่ผ่านมาเราก็เจอเขาเรียกคลื่นความร้อนมานะครับ เอ่อช่วงปีสองปีที่ผ่านมาและที่สี่นี้เราเคยพูดในรายการนี้ไปแล้วก็คือธุรกิจสัตว์เลี้ยงครับ
อืม
อันที่ห้าเนี่ยเอ่อก็ยังเป็นอะไรที่ยังนิยมอยู่ก็คือธุรกิจจัดนิทรรศการหรืออีเวนต์ต่างๆแล้วก็หกก็เคยพูดในรายการนี้เหมือนกันคือธุรกิจอีคอมเมิร์ซซึ่งก็มาเอ่อสอดคล้องกับวิถีชีวิตที่เรียกว่าดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับ เจ็ดก็คือธุรกิจเครื่องสำอางเพราะว่าผู้หญิงนี่หยุดสวยไม่ได้นะครับ <laughs> ก็ แล้วก็ในทำนองเดียวกันก็แก่ไม่ได้ด้วยเพราะว่าเรากำลังก้าว
เดี๋ยวนี้ผู้ชายด้วยมั้งฮะคุณมงคล
มีมีครับ อันที่แปดก็ตามมาเลยก็คือธุรกิจสุขภาพนะครับ
ครับ
เอ่ออันที่เก้าก็เคยคุยในรายการนี้แล้วก็คือธุรกิจของเล่นนะฮะอาร์ตทอยที่เคยได้คุยไป
ฮะฮะ
แต่ที่น่าสนใจอันดับสิบเนี่ยซึ่งผมก็ คิดว่าไม่น่าจะอยู่อันดับสิบด้วยซ้ำ คือเป็นธุรกิจความเชื่อและศรัทธาสายมู
อ๋อ ครับครับ
นะฮะก็เดี๋ยวขออนุญาตไปแจกแจง แต่ละแต่ละอันแต่ละอันในในในกรณีที่ เรามีตัวเลขอยู่นะครับครับ ก็อันแรกเลยเนี่ยผมคิดว่า เอ่อสิ่งที่ผมคิดว่าวันนี้เห็นได้ชัดว่าธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยมันสามารถเติบโต อย่างรายได้อย่างเห็นได้ชัดเลยโดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยวนะครับเติบโตถึง เอ่อ สามสิบ หกเปอร์เซ็นต์ ศรัทธาเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงสายมูเนี่ยเติบโตถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
โอ้โห
โอ้โหและยังมีธุรกิจที่แบบก้าวกระโดดนะเดี๋ยวค่อยแจกแจงถ้ายังมีเวลาเหลือแต่ว่าอันดับหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือ
ครับ
ธุรกิจแบตเตอรี่มอเตอร์อุปกรณ์
อืม
ยานยนต์ไฟฟ้ารวมทั้งแผ่นวงจรอิเล็กทรอนิกส์นั้น ปีหกหกนั้นมี การจัดตั้งเพิ่มขึ้นเก้าสิบเอ็ดรายจากจำนวนที่สิ้นสุดปีหกหกเนี่ยแปดร้อยแปดสิบห้ารายนะครับ จำนวนรายที่เพิ่มขึ้นนี่คิดเป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว รายได้เนี่ยตกประมาณ สองจุดศูนย์เก้า ล้านล้านบาทนะล้านล้านบาทนะสองจุดสาม
อืม
เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ย ประมาณ สองแสนสี่หมื่น ล้านบาทคิดเป็นประมาณราวๆ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นขนาดใหญ่นะครับพอสร้างรายได้จนถึงประมาณสองล้านล้านบาททีเดียวเลย ในจำนวนสอง เอ่อ สองจุดศูนย์เก้า นั้นเนี่ยเป็นขนาดใหญ่สักประมาณสองล้านนะครับ ดังนั้นจึงการเติบโตนั้นเป็นไปตามกระแสที่คนคนหันนำมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น หรือทำให้ธุรกิจที่ผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์ อะไหล่รถยนต์ก็เติบโต เติบโตขึ้นมากด้วย โดยเฉพาะธุรกิจที่ผลิตวงจรอิเล็กทรอนิกส์มอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ หรือที่เรียกว่าหม้อสะสมไฟฟ้า
อืม
อันนี้ก็ รวมจนถึงแผงวงจรโซล่าที่เราวางอยู่บนในหลังคา ที่เราได้แพร่หลายกันมากขึ้นด้วยนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ ก็จะเห็นได้ชัดว่าจังหวัดที่สามารถทำรายได้สูงสุดคือสมุทรปราการนะครับมันเป็นโรงงานที่ส่วนใหญ่ ระยองนะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครตามลำดับนะครับ อันดับสองที่เราเรียกว่าธุรกิจ ท่องเที่ยวนั้นเนี่ย มีอยู่จำนวนถึงนิติบุคคลถึงประมาณราวๆ ห้าหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบหก ราย เพิ่มขึ้นจากตั้งใหม่ถึง เจ็ดพันสี่ร้อยสอง ราย นะเพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว รายได้ของปี หกหก นั้น น่าสนใจมากคือประมาณราวๆที่บันทึกบัญชีอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปดห้า ล้านล้านบาทหรือเรียกว่า แปดแสนห้าหมื่น ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี หกห้า เนี่ยถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่ผมเมื่อกี้พูดถึง
ครับ
ก็สอดรับกับการเดินทางท่องเที่ยว ของต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยก็ถือว่าปี หกหก นั้นเป็นประวัติการณ์โดยข้อมูลถึงประมาณ ยี่สิบแปด ล้านคนนะครับ ซึ่งเป็นผลดีกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องตามมาคือธุรกิจโรงแรม รีสอร์ทหรือห้องชุดหรือการนำเที่ยว รวมทั้งการขายปลีกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร้านอาหาร จังหวัดที่ทำรายได้สูงสุดคือกรุงเทพมหานคร ประมาณ หกแสน ล้านบาทนะครับภูเก็ตก็ประมาณราวๆ หกหมื่น ล้านบาทแล้วก็ชลบุรีประมาณ สามหมื่น ล้านบาทนะครับ ลำดับที่สามคือธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ซึ่งเป็นธุรกิจที่ผลิตและจำหน่ายสินค้าที่มีความจำเป็นต่อการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็ผู้บริโภคปัจจุบันก็ต้องการเครื่องไฟฟ้ามากขึ้นแล้วก็ราคาปัจจุบันถูกลงมากนะครับเมื่อเทียบกับสมัยก่อนก็สะดวกสบายผ่อนคลายความร้อนจากสภาพอากาศที่สูงขึ้นซึ่งแน่นอนมีธุรกิจนี้อยู่จำนวนถึง แปดพันสองร้อยสามสิบสาม รายเพิ่มขึ้นนะไม่ไม่มากนะคือประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นธุรกิจที่ดั้งเดิมมีอยู่แล้วแล้วก็รายได้ต้องถือว่าเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ประมาณ หกแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับก็ สิ่งที่สำคัญก็คือจังหวัดที่สร้างรายได้สูงสุดคือกรุงเทพมหานครชลบุรี และก็ระยองนะครับ ก็ แล้วก็อันดับสี่ก็คือธุรกิจสัตว์เลี้ยง ขายอาหารอุปกรณ์แล้วก็ดูแลสัตว์ ซึ่งมีธุรกิจอยู่ประมาณ ห้าพันเก้า ราย มีการจัดตั้งเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ราย ถ้าเพิ่มขึ้นก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ตกประมาณ สองแสนหกหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียว เพิ่มขึ้นประมาณราวๆ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นธุรกิจสัตว์เลี้ยงที่เติบโต พร้อมกับไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลง ก็คนไทยเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงอยู่ถึง ร่วมๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่ละคน
อืม
ก็หันมาเลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นเพื่อนคลายเหงา แล้วก็ผู้บริโภคมีทางเลือกในการจับจ่าย มากขึ้นเพราะว่ามีสินค้าหลากหลายเลือกมากขึ้นเป็นอาหารสำเร็จรูปสำหรับสัตว์เลี้ยง การการขายอุปกรณ์หรือขายสัตว์เลี้ยงที่ได้ซ้ำรวมถึงธุรกิจที่มาดูแล รักษาสัตว์เลี้ยงเหล่านั้น จังหวัดที่สร้างรายได้สูงสุดคือกรุงเทพมหานคร ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ สมุทรปราการก็ประมาณ สามหมื่น ล้านรองลงมาสุดท้ายก็นนทบุรี ก็ใกล้ๆกรุงเทพเนี่ย หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ อันดับห้าซึ่งเป็นธุรกิจที่ ถ้าเศรษฐกิจเพิ่มเคลื่อนไหวก็คือเป็นธุรกิจจากกิจกรรมงานประชุมนิทรรศการอีเวนต์ ก็จะมีธุรกิจอยู่ถึง สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้า เก้าสิบสอง รายนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นสร้างรายได้ถึงประมาณ สองแสนสองหมื่น ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งธุรกิจนี้ต้องเรียนว่าเติบโตสอดคล้องกับ การขยายตัวของการท่องเที่ยวเป็นกิจกรรมที่ช่วยเสริม ความคึกคักนะครับ เอ่ออันเอ่อตามมาก็คือธุรกิจจัดเลี้ยงสื่อโฆษณาต่างๆเอ่อการถ่ายภาพจัดประชุมแสดงสินค้าและจังหวัดที่มีรายได้สูงสุดคือกรุงเทพมหานคร ร่วมๆประมาณ สองแสน ล้านบาท
อืม
นนทบุรี หนึ่งหมื่น ล้านบาทแล้วก็ปทุมธานีประมาณ ห้าพัน ล้านบาท อันดับหกคือธุรกิจเรื่อง อีคอมเมิร์ซ เนี่ย ซึ่งเป็นธุรกิจที่ผมคิดว่า กำลังเติบโตมีแนวโน้มที่ดีประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสอง ราย ก็เติบโตเพิ่มขึ้นถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ปี หกหก นั้น บันทึกในรายได้ไว้ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท เพิ่มขึ้นประมาณราวๆ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องถือว่าประเทศไทยนั้นมีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องเมื่อเทียบกับประเทศอาเซียน ทั้งหมดนะครับพพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคผ่านออนไลน์นั้นสะดวกและก็มีโอกาสได้เลือกหลากหลายแล้วก็ที่สำคัญใช้เวลาในการตัดสินใจ ในทุกเวลาได้รวมถึงการขายปลีกผ่านอินเทอร์เน็ต จังหวัดที่สร้างรายได้สูงสุดนั้นก็คือกรุงเทพมหานครประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทรองลงมาคือนนทบุรี สองหมื่น ล้าน แล้วก็สมุทรปราการ สองพัน ล้านบาทนะครับ ธุรกิจที่เจ็ดก็คือธุรกิจเครื่องสำอางนะครับซึ่งอันนี้ก็สอดรับกับการดูแลคนยุคใหม่ ที่ให้ความสำคัญดูแลบุคลิกภาพเพราะเครื่องสำอางนั้นถึงแม้มีการแข่งขันกันหลากหลายนวัตกรรมมากมาย แต่สินค้าส่วนใหญ่เน้นคุณภาพเป็นหลักมีทั้งขายปลีกขายส่ง ซึ่งธุรกิจทั้งหมดเนี่ยที่มีอยู่ประมาณถึง หนึ่งหมื่นสามพัน เอ่อ สามร้อยยี่สิบ ราย จัดตั้งขึ้นมาประมาณใหม่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของปีที่แล้ว และก็รายได้ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท เพิ่มขึ้นประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันกับธุรกิจที่ตั้งขึ้น กรุงเทพมหานครเนี่ยจะเป็นจังหวัดที่สร้างรายได้สูงสุดคือ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท นนทบุรี สี่พันสามร้อย ล้านบาท แล้วก็ปทุมธานีประมาณ สี่พัน ล้าน แล้วก็ธุรกิจที่ตามมาก็คือธุรกิจสุขภาพ เพราะว่า ก็หลังจากที่โรค แพร่ระบาดหลังโควิด สิบเก้า แล้วทุกคนก็หายหันมาให้ความสำคัญการดูแลสุขภาพมากขึ้น ประกอบกับสังคมผู้สูงอายุ ซึ่งตอนนี้เราก็มีประชากรร้อยละยี่สิบที่อายุเกินหกสิบ และอีกสิบสามปีข้างหน้านั้นเนี่ย ก็จะมีประชากรร่วมๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคนที่มีวัยประมาณอีก ห้าสิบปีบวกนั้นก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ต้องสร้างสุขภาพให้แข็งแรงและรักษาอาการเจ็บป่วย ซึ่งส่งผลให้ธุรกิจดูแลสุขภาพเติบโต อย่างเช่นโรงพยาบาลเฉพาะทาง ทันยกรรม รวมถึงกายภาพบำบัดฟิตเนสสปา นะฮะก็ธุรกิจในนี้มีถึงร่วมหมื่นรายนะคือ เก้าพัน เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ราย เพิ่มขึ้นถึงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว รายได้ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น มีรายได้ประมาณถึง เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับ แล้วก็ต้องเรียนเลยว่าเพิ่มขึ้นถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว จังหวัดที่มีรายได้สูงสุดคือกรุงเทพมหานครคือ ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทนนทบุรี
ครับ
สองหมื่นแปดพัน แล้วก็สมุทรปราการ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ
ครับ
ธุรกิจท่องเที่ยวเราเคยพูดมาแล้ว แต่ที่ขอย้ำสุดท้ายก็คือธุรกิจความเชื่อและศรัทธานะครับ ของธุรกิจมีจำนวนถึงห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รายนะครับจัดตั้งใหม่
ฮะ
รวมประมาณถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สร้างรายได้ของปี หกหก เนี่ยที่บันทึกในนิติบุคคลถึง สองร้อย ล้านบาทนะทีเดียว
ครับ
เพิ่มขึ้นถึง
ครับ
ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมครับ
ก็เลย ผมคิดว่าน่าสนใจการดูดวงดูฮวงจุ้ยดูฤกษ์ยามนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนเริ่มให้ความสนใจมากขึ้นไม่ว่าเศรษฐกิจดีหรือเศรษฐกิจซบเซาถดถอย
ครับ
ธุรกิจนี้ไม่เคยหายไปจากความเชื่อศรัทธาของประชาชนครับ
ครับเอาละครับขอบพระคุณนะครับคุณมงคลลีลาธรรมครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับผมไปเฉลยคำถามเลยนะครับวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อชีวิตสุขสันต์นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์การเงินของธนาคารออมสินที่มอบความพิเศษด้วยการนำเอาเงินฝากในบัญชีเงินฝากของธนาคารออมสินหรือไม่ก็สลากออมสินเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นวงเงินสินเชื่อได้นะครับคำถามคือว่าธนาคารจะให้วงเงินสินเชื่อจำนวนเท่าไหร่คำตอบคือไม่เกินร้อยละเก้าสิบห้านะครับของมูลค่าสลากหรือว่าจำนวนเงินในบัญชีเงินฝากนะครับเอาละครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรเนี่ยวันจันทร์หน้าครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขึ้นรถไฟฟ้าให้คุณลดอะไรได้บ้าง ลดเวลาเดินทาง ลดการใช้รถส่วนตัว ลดการใช้น้ำมัน ลดมลภาวะเพื่อโลก รฟมเข้าใจคุณ เข้าใจโลก จึงมุ่งพัฒนาโครงข่ายรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนด้วยนวัต